สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ SBAC Freshy New Normal Special Excellent
SBAC Freshy New Normal Special Excellent
รายการที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวนะฮะของน้องที่เข้าสมัครรายการ SBAC Freshy Boy and Girl สองพันยี่สิบ ในคอนเซ็ปต์
SBAC Happiness นั่นเองค่ะ และเราก็จะไปเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังของผู้เข้าร่วมประกวดของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ฮะ
และในวันนี้เป็นคิวของใครคะ
ซึ่งวันนี้นะฮะเป็นคิวของน้องแมนและก็น้องโอมครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่ามาแพ็คคู่เลยแสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษแน่เลยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าสองคนนี้มีคุณมีบุคลิกที่น่าสนใจมากแต่น่าสนใจขนาดไหน ชมเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อแมนนะครับจบจากโรงเรียนเพชรราวุธวิทยาครับจากสาขาการโรงแรมครับหนึ่งทับสิบเอ็ดครับผม
วันนี้มีอะไรมาแสดงไหมครับ
เอาพกความหล่อมาให้กรรมการดูครับ
น้องแมนคิดว่าจุดเด่นของตัวเองมีอะไรบ้าง
มีคิ้วครับกับริมฝีปากครับ
ความรู้สึกที่ได้มาประกวดวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้โดนเลือก
แล้วน้องเคยผ่านเวทีไหนมาบ้างเปล่า
เคยเคยครับจาก Smart Teen ของโรงเรียนทักษิณาครับ
เคยร่วมประกวดการแข่งขัน Smart Teen เหรอคะ คืออะไรคะ
ใช่ครับเป็นการประกวดของ เป็นการประกวดคล้ายๆ เดินแบบนายแบบของโรงเรียนทักษิณาครับ
แล้ววันนี้น้องแมนมีใครมาเชียร์ไหมคะ
มีแม่ครับ แม่มาเชียร์ด้วย
อ๋อ โอเค แล้วเวลาเรามาประกวดเนี่ยแม่ได้ให้กำลังใจอะไรเราไหม
ให้ครับก็บอกว่าทำให้ดีที่สุดแล้วก็มั่นใจตัวเอง
แล้วคิดว่าตัวเองจะผ่านเข้ารอบแบบไปได้ลึกแค่ไหน
Final ครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายปวริศรเชื้อหมอ ชื่อเล่นโอมครับ จบจากโรงเรียนบำรุงและวิวันวิทยา สาขาการท่องเที่ยวห้องหนึ่งทับสิบ
นี้จะมาแสดงอะไรครับ
วันนี้มาแสดงร้องเพลงครับ
จุดเริ่มต้นในการร้องเพลง
ได้จากเพื่อนครับ เพื่อนเป็นคนที่ร้องมาแล้วก็ชวนครับ แต่ก่อนผมไม่ค่อยร้องเพลงไม่เคยร้องเพลงเลยไม่เคยกล้าเลย
ปกติ มีเล่นดนตรี
อยากเล่นครับ แต่ว่าพื้นที่ไม่อำนวยครับก็สอนเล่นกีตาร์ครับ แต่ว่าสอนยังไม่ ไม่ สุด คือพ่อเขาไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วย ก็ต้องเอาให้สุดความสามารถของผมความมั่นใจก็ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แล้ววันนี้มีอะไรที่เราไม่มั่นใจ
มีครับ โดยที่ว่ายัง ไม่รู้ว่าจะเจอคำถามอะไรมั่ง
แล้วคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจเรายังไงบ้างคะ
อ่าเขาก็บอกให้ว่าทำให้สุดครับทำเป็นประสบการณ์ของชีวิตของเราครับ
แล้วน้องคิดเห็นยังไงกับการโดนบูลลี่คะ
ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันจำไปตลอดชีวิตเลยครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราเจอถึงมันจะไม่กี่ปี แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำจนนานมากจนช่วงเวลาทำงานหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราเจอ ถ้าเจอคนที่บูลลี่ก็ให้ไปหาคนอื่นก็ได้ครับ ไปหาสังคมอื่นๆ ไปหาเพื่อนคนอื่นๆ เราไม่ต้องไปแคร์เขาหรอกครับ ว่าเขาจะบูลลี่เรายังไง ให้เราให้กำลังใจตัวเอง
เคยผ่านแบบเวทีประกวดหรือเวทีร้องเพลง
ยังไม่เคยครับ เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจในตัวเองสมัยก่อน ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวทีแรก อ๋อฝากผมชื่อโอมบ๊ายบายครับ
โอ้โหนี่คือน้องแมนแล้วก็น้องโอมนะครับผมโอ้โหทั้งสองคนนี้ก็น่าสนใจมากอย่างน้องแมนนี่คือมาแบบตามล่าความฝันของตัวเองใช่อยากจะเป็น
ใช่เขามีความมั่นใจ
Freshy Boy นะครับผมส่วนน้องโอมนี่ก็คือมีบุคลิกที่น่าสนใจแล้วก็ทัศนคติดีมากเลย
ใช่หล่อและทัศนคติดีมากเลยค่ะงั้น
ใช่ยังไงก็แบบขอเชียร์ทั้งสองคนนะครับเพราะว่าก็ติดห้าสิบแปดคนมาทั้งสองคนเลย
อู้เก่งมาก
เพราะฉะนั้นนะฮะอย่าลืมติดตามนะครับผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
และครั้งหน้านะคะเราจะไปเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังใครนั้นรอติดตามกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย